สวัสดีครับทุกๆท่านวันนี้ ผมพาทุกๆท่านมา นำเสนอนะครับที่ดินที่น่าสนใจอยู่สองแปลงนะครับเนื้อที่ห้าสิบตารางวา ด้วยกันทั้งสองแปลงเป็นที่ดินที่ถมแล้วด้วยนะครับ สมมุติว่าเราตั้งต้นที่สนามกีฬาทูปะเตมีนะครับเดินทางมาตามถนนลำลูกกา เรื่อยๆนะครับหมายเลขสามสามหนึ่งสอง ข้ามคลองสอง นะครับแล้วเลี้ยวซ้ายเข้าถนนลำลูกกาสิบเอ็ด แล้วมาเลี้ยวขวาที่ซอยย่อยถนนลำลูกกาสิบเอ็ดทับสิบ ไปดูภาพจริงๆนะครับ นี่เป็นภาพสถานที่จริงนะครับ ท่านเดินทางมาจากปากซอยนะครับเข้ามาประมาณร้อยเมตร นะครับจะเห็น ที่ดินนะครับถมแล้วนะครับ อยู่สองแปลงนะครับนี่คือแปลงที่หนึ่งนะครับแล้วก็ นี่คือแปลงที่สองนะครับจะเห็นแนวเสา นะครับแนวเสาอยู่ สถานที่ใกล้เคียงนะครับ อยู่ใกล้กับ BTS นะครับสถานี BTS คูคต สนามกีฬาทูปะเตมีแล้วก็ห้างโลตัสลำลูกกาคลองสองแล้วก็ตลาดสดนานาเจริญนะครับเป็นตลาด เป็นตลาดใหญ่เลยนะครับ สนใจ สอบถามได้นะครับ ทำเลดีมากนะครับเป็นถนนที่ดินติดถนนเลย สนใจสอบถาม ที่หมายเลข ไลน์ ไอ ดี และหมายเลขโทรศัพท์ที่ปรากฏอยู่หน้าคลิปนะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามสำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณและสวัสดีครับ